และนี่ก็คือบอสใน Event Halloween ของเกม Fruit Playground โดยวิธีการเจอก็คือให้เราเข้าไปที่ map Spooky Forest จากนั้นก็ให้หาหลุมฝังศพที่หน้าตาเป็นอย่างนี้ จากนั้นก็ให้ทำการเสกตัวละครตัวอะไรมาก็ได้ แล้วก็ใช้มีดในการสังเวย ซึ่งถ้าเกิดทำถูกวิธีก็จะมีวิญญาณลอยขึ้นมาอย่างนี้ ซึ่งใน map Spooky Forest นั้นจะมีทั้งหมด 4 จุด ดังนั้นเราจะเป็นจะต้องสังเวยตัวละครทั้งหมด 4 จุด ซึ่งหลังจากทำครบ 4 จุดแล้วมันก็จะมี cutscene โผล่ขึ้นมา และนี่แหละครับบอสในเกม Fruit Playground วิธีการสู้กับบอสและความสามารถของบอสในแต่ละ phase ความสามารถของมันเลยก็คือมันสามารถที่จะต่อยอาวุธของเราให้มันพังได้ โดยวิธีการจัดการกับบอสก็คือ ให้เราทำการนำอาวุธมาโจมตีใส่บอส โดยอาวุธที่ผมแนะนำให้ใช้ในการจัดการกับบอสก็จะเป็นรถถัง เพราะเนื่องจากรถถังมันจะมี damage ที่แรงมาก เราสามารถทำลายมือของบอสได้เพื่อไม่ให้บอสนั้นใช้ skill ต่อย ซึ่งหลังจากเราโจมตีไปสักระยะหนึ่งจนบอสเหลือครึ่งหลอด มันก็จะเปลี่ยนร่างกลายเป็น phase 2โดยที่ phase 2ของมันน่าจะเปลี่ยนจากตาสีน้ำเงินกลายเป็นตาสีแดง แล้วก็จะมีความสามารถใหม่นั่นคือสามารถที่จะดูดสิ่งของเข้ามารอบตัวมันได้ ซึ่งวิธีการจัดการกับบอส phase 2ก็เหมือนเดิมเลยเอารถถังมายิง ซึ่งหลังจากที่เราทำการจัดการกับบอสจนตาย ก็จะมี cutscene โผล่ขึ้นมา และเราก็จะได้ item ใหม่อย่าง Soul Staff ซึ่งมีความสามารถในการยิงลำแสงเลเซอร์ออกมาจากคทาได้